ไปไหนมาแม่ตามหาหนูไม่เจอ ไปไหน
ก็เพิ่งเข้ามาครับ
จริงเหรอแม่ก็ตามหาลูกอ่ะ
ก็ตอนแรกครับตอนแรกนี้เดินออกมาใช่ไหมครับจากผ้าม่านหนูก็
อ่าฮะ
แบบรีบดันเข้าไปแล้วนี้ก็เดินออกมาหนู
แกล้งมีเหรอ
ไม่ได้แกล้งอย่างนี้ไม่รู้
รู้ว่าทีแกล้งมิก็มาเดินหาทีอ่ะแล้วว่าเอาทีไปไหน อะ
อ่านนี้ ก็ได้
No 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 แล้วแต่
ไม่เอาละ
ก็จะให้แบบไปนอนพักผ่อน
ไม่เคยกิน
เมื่อกี้ทำท่าอะไรแม่แอบเห็นนะ
ทำไม
เธอเวิร์กในห้างเหรอ <laughs> ตายแล้ว <laughs> ได้หรอก
ขั้นตอน
นั่นนะ อะไรเขาอ่ะ มีงบเท่าไหร่อ่ะ
16 10
16 60เอาเมื่อกี้ทำท่าอะไรอีกแล้ว <laughs> มีงบเท่าไหร่อยากรู้ว่า
60
<laughs> จะได้กี่อย่าง <laughs> จะได้กี่อย่าง <laughs> ไปเหรอ ไปเหรอลูก ไปไหน อืม เขาดูอะไรเขา <laughs> นี่ไปไหน <laughs> ไปไหนเนี่ย เดี๋ยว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  <laughs> เป็นลิงเป็นข้าง ไปไหนละ นู่นนู่นไปนู่น <laughs> ไม่ต้องวิ่งแล้วไม่อยากวิ่ง หนูใช้เวลาในห้างกี่นาทีอยากรู้ ไม่อยากรู้ว่าพี่ธีจะใช้เวลาในห้างกี่นาที <laughs> เอาอะไรเนี่ย อะไรลูก
จำไม่ได้
ก่อนนอนนะ ก่อนนอนบ่ายต้องแบบว่าอิ่มก่อนใช่ไหม ใช่ไหม ก่อนนอนต้องอิ่มก่อนใช่ไหมที
จะซื้ออะไรนะ
<laughs> ไม่อยากรู้ดิ
จำได้แล้วว่าอยู่แถวหลบครับ
หลบหลบไปไหน
หาไม่เจอ
<laughs>
เจอละ
อะไรอ่ะ อ๋อ ยอดฮิตสมัย30 ปีผ่านไป เอาเต้นท่าอะไรเมื่อกี้เห็นนะ
บวกด้วยไหนครับ
อะไรนะ
26
ไหน อยู่ในงบ50 60 บาทใช่ไหม
26บวกกับ16 26 16
เท่าไหร่ ตามงบไหม โอเคดูท่าทางไม่เสร็จง่ายปะเดี๋ยวเจอกัน
26
ไปเดี๋ยวเจอกัน <laughs> ไปพี่ดีเดี๋ยวเจอกัน เอา
32 32บวก21
วิชาคณิตก็มา
43
วิชาคณิตนะ
อย่าเพิ่งยังไม่หมด
เอา เอาไม่ใช่มาอ่ะพี่ทีเดี๋ยวเจอกัน
ยังไม่หมดครับ
ปิดให้หน่อย <laughs> ปิดให้หน่อยปิดไม่เป็นปิดไม่ลง <laughs> ปิดให้หน่อย ปิดให้หน่อยครับ
อย่าเพิ่งครับ ขอหาตัวสำคัญก่อนนะ
อะไร
ไม่มีเงิน
เอามาปิดให้หน่อย ไม่ทันละ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายอ่ะปิดให้ <laughs> มาช่วยถือไหม
บ๊ายบายครับไม่ต้อง
จะได้ปิดนะ อ่ะ ปิดให้หน่อยปิดคลิปให้หน่อย
บ๊ายบายครับสวัสดีครับ
ปิดคลิปหน่อยเอาไหม <laughs> เอาปิดคลิปเอาไม่เอามือปิดคลิปแล้วไป <laughs> โอ้ย